สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ วันนี้เรามาถึงบ้านไร่ภูหลวงแล้วนะคะ มาถึงสี่กอแล้วค่ะ FC นะคะเพิ่งมาถึงเมื่อตะกี้นะคะ ออกมาจาก บ้านจำปาดงประมาณ6 โมงเช้านะคะ ถึงแล้วค่ะนะคะ เราต้อง กลับมาเตรียมความพร้อมนะคะ ไปเติมแก๊สไว้นะคะ แล้วก็เอาหม้อซึงเอาหม้อเอาอะไรไปค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีโรงทานนะคะ ก็เลยต้องมาเตรียมความพร้อมก่อน ก็เลยมาถึงแล้วค่ะนะคะโอ้ยลมแถมมากกอกแล้วทำไมลมแท้ แตกต่างนะกับอยู่จำปาดงเนี่ย FC ลมโอ้โห ต้นไม้นี่ เดี๋ยวมาถึงปุ๊บก็เดี๋ยวไปดูตั๊กแตนนะคะ ที่ขยายพันธุ์ต่อตัวเล็กค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ FC ป๊อดนะคะ ไปนอนจำปาดง2 คืนกลับมา ตั๊กแตนตัวเล็กเยอะมากเลยค่ะนะคะ นี่โอ้ยเดี๋ยวสิให้อีพ่อนิ่มนะคะ เปิดมุ้งดูหน่อย โอ้ยเขย่าเขย่านิดนึงป๊อด
เขาจะไปเกี่ยวหญ้าตัวนั้นมาให้มัน
ยุงหรืออะไรนี่ อุ้ย เป็นหมื่นตัวเลยค่ะ ถ้ามันออกหมดนี่นะเป็นล้าน กว่าล้านอีกค่ะ FC ป๊าดออกดีมากขนาดแบบหนาวนะนี่ โอ้เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาฉีดใส่อีกนะคะนี่ มันแห้งไปนะนี่ อันนี้ไม่ออกเลยมันแห้งออกอยู่แต่มันน้อย
ว่าถึงล้านเหรอ ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านพ่อนิ่มบอก ไปนอน2 คืนครึ่งล้าน โอ้ยออกลายขนาดเลยนี่ เดี๋ยวให้มัน สายๆก็ค่อยเอาน้ำมาฉีดใส่ ให้ตัวมันออกไปหมดก่อนถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนนะคะตั๊กแตน มันหนาว ป๊าดหลายกระดอกกระเดี่ยอย่าฟ้าวสีดพ่อเอ้ย
ยกออกมาเลย
นี่นะคะ
เบิกสีตัวนอกก่อน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาใบตองกล้วยนะคะ มาให้เขากินอันนี้ไม่กินเลยเนาะพ่อเนาะ ช่วงหน้าหนาวจะไม่ค่อยกินเป็นห่วง นะนี่ FC ป๊าด เยอะมากเลยนะคะ ตัวดำเลยนะคะ ตอนนี้นี่ แต่ก็ยังดีนะคะ มันยังออก ก็กลัวว่ามันจะไม่ออกนั่นแหละนะคะป๊าด ลูกชายบอกว่ายิ่งกว่าตัวยุงซะอีกนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะ ถ้าออกเยอะแบบนี้นะ ถ้าสมมติว่าออกทุกอันนี่โอ้โหนะคะ เยอะมากเลยแหละ โอ้ย
นะ
นี่นะคะเราก็เอาหญ้าเข้าไปวางไว้เผื่อ ตัวที่มันออกก่อนมันก็แทะหญ้าไปนะคะโอ้ยนี่พ่อนิ่มก็ มันออกไปอยู่บ่ พ่อฉีดแล้วมันวิ่งออกนี้อยู่บ่
โอ้เหลือตัวสองตัวนี่แหละ ตัวยามัน
นี่นะคะ โอ้
มันหลายอยู่เดี๋ยวข้าเอาสิ
นะคะคอกนี้ก็คงวันนี้น่าจะเก็บหมดเลยค่ะนะคะตั๊กแตน เพราะว่ามันหนาวมันก็ตายทุกวันทุกวันค่ะ FC เดี๋ยววันนี้จะเคลียร์อันนี้แล้วก็จะยกไอ้ตรงที่พ่อนิ่มนะคะมาอีกกล่องนึงเพราะว่าอันนี้ก็มันเยอะเกินแล้วค่ะนะคะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวเราก็แบ่งมาไว้คอกนี้ด้วย
เยอะมันหลาย
มันหลายมันเยอะ
อันนี้ไปทิ้งไหนหมดแล้วเนี่ย
ยังออกไม่ทันได้หมดได้นี่ อันที่หนีบเหรอ น่าจะไปอยู่ทางโซนนู้นแหละ โอ้ ตากแดดไปตากแดดนะคะ อากาศก็เย็นอยู่ นี่นะคะแดดส่องแล้วก็อุ่น โอ้ย ไอก็ไอแห้งๆนะคะ ป้าดเปิดน้ำใส่มะนาวอยู่นะคะนู่นทางนู้นก็ลูกชายก็ ดูแลดีอยู่ค่ะนะคะโอ้ย ต้นทุเรียนของเรานี่ไอ้ซุ้มมันหักแล้วได้นี่เดี๋ยวค่อยๆไปเอาออก เพราะว่าปลวกมันขึ้น ว้าวอันนี้เฟื่องฟ้านะคะออกดอกดีดี มาถึงบ้านนี่ก็งานเยอะเหมือนกันนะคะแต่วันนี้ต้องเตรียมความพร้อมที่จะไปทำโรงทานแหละ เติมแก๊สไว้นะคะแล้วก็ ล้างหม้อซึงแล้วก็เอาเตาแก๊สนะคะ เตรียมไว้เดี๋ยวเราก็จะได้ข้าวอีกแล้ว แต่ดีเนาะเมื่อวานเนี่ยเย็บฉัดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ โอ้เขามาถ่ายปลูกมันแล้วเนาะพี่ชายพ่อนิ่ม นะคะพ่อนิ่มก็ดูทุกวัน เป็นหมากแล้วเด้อค่ะกล้วยอันนี้เดี๋ยวเรามารอดูนะคะลูกเขาจะโตขนาดไหนนะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักก่อนออกเยอะไหม ตอนนี้เปิดน้ำใส่แล้วนะคะผักของเรา ไปดูหอมดูอะไร เดี๋ยวถ้าเขาขายขี้หมูเดี๋ยวจะซื้อมาใส่อยู่จัก2 สอบ นี่นะคะ ลูกชายก็เปิดน้ำใส่แล้วนี่ สปริงเกอร์ มะเขือก็น่าจะดกอยู่โอ้ยเขียวแล้วค่ะ มะเขือก็เขียวแล้วนะคะเพราะว่าให้ปุ๋ย ตั๊กแตนด้วยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพด้วยนี่ต้นมะเขือ เปิดน้ำใส่ มะเขือเทศก็ประมาณ4 ต้นนะคะพอได้กิน นี่นะคะเจ้าอ้วนมาแล้ว FC เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ ขึ้นดีมากเลย นี่ตอนที่คุณแม่ปลูกวันนั้นนะ อันนี้เขาเรียกว่าหอมแบงนะคะ โอ้ยไม่ตรงกันเลย เพราะว่าตอนที่ปลูกแล้วมันมืดมากค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกท่าน โอ้ยขึ้นแล้วนะคะ หอมบัวแบง นี่ โอ้ยขึ้นทุกหน่อเลยนะคะ อย่าเหยียบนะ อย่าเหยียบนะ นู่นค่ะ แปลงนู้นก็ขึ้นดี นู่นมะเขือเทศนะคะ นี่เป็นดอกแล้ว FC จะได้ใส่ตามบักฮุงแล้วเด้อ นี่นะคะ มะเขือเทศก็มีแค่4ต้นเท่านั้นเองนะคะ นี่โอ้วิ่งไปแล้ว มะเขือก็งาม เดี๋ยวไปสำรวจก่อน นี่นะคะมะเขือเราอุ้ย กินกับป่นกับแจ่วนี่ โอ้งามมาก กำลังเขียวนะคะ นี่ สปริงเกอร์ โอ้ นู่นลูกนั้นใหญ่มากโอ้เป็นทุกต้นเลยค่ะทุกท่านนี่นะคะ ลูกนี้ด้วย ถ้ามองไม่ดีก็จะไม่เห็นนู่นอันนั้นขาวๆนะออกเยอะเลย นี่ปลูกไว้ก็พอได้กินนะคะ อุ้ยเห็นแล้วมะเขือที่เขาบอกว่ามะเขือไข่เต่าเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ค่ะต้นนี้มะเขือไข่เต่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ยังไม่ได้เก็บสักครั้งนะคะนี่มันจะมีอยู่ 4-5 ต้นไม่ได้มีเยอะหรอก นี่มะเขือไข่เต่าจะเป็นทรงแบบนี้นะคะ แบบยาวๆนี่ แล้วก็เป็นสีขาว อ๋อก็มีแบบตอแหลเขียวนะคือเดี๋ยวไปดูนะคะนี่เห็นแล้วเห็นแล้วดกมากเลยอันนี้คือเก็บบ่อยมากค่ะ กินหลายรอบแล้วเดี๋ยวให้ปุ๋ยอีกวันนี้นี่ นะคะนี่อุ้ย ลูกพอดี ลูกละคำละคำเลย นี่ อเปาะอยู่อันนี้เขาเรียกว่ามะเขือตอแหลเขียวนะคะโอ้โห นี่ เช้านี้ก็มาถึงบ้านแล้วค่ะ FC นะคะโอ้ยอันนั้นตายแล้วล่ะ น่าจะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะคะมันกัดหรือเปล่า สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ FC เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ